สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft broodwar Remaster กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และในวันนี้นะฮะ เราอยู่กับคุณ Levi Top นะครับผม หรืออ่านว่า Levi Top ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ รู้แต่ว่าเป็นโปรตอสสีน้ำตาลนะครับที่ฝั่งขวาบนนะฮะ อ่า ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับ คุณ Temple Sin นะฮะ เป็นโปรตอสเช่นกันนะครับ แต่ว่าเป็นสีขาวนะ อยู่ที่ฝั่งขวาล่างนะครับ ซึ่งในแมตช์นี้นะฮะ เล่นอยู่ในแผนที่ที่มีชื่อว่า Blitz นะฮะ เวอร์ชัน <coughs> เวอร์ชันเท่าไหร่ก็จำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ อ่า รู้แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีขาวนี่ส่ง probe ออกมาแล้วนะฮะ อ่า แมตช์ พี วี พี นะฮะ เราก็มาดูกันนะว่าจะเป็นไง พี วี พี ที่ว่านี่หมายถึงว่าโปรตอสปะทะโปรตอสนะฮะ โอเค แล้วก็มีการเปิด pylon ก่อนนะ จากฝั่งสีน้ำตาล ฝั่งสีขาวก็ตามมานะฮะ อ่า แล้วทีนี้ผมก็บางทีก็จะเกิดอาการสงสัยนะว่าถ้าเป็นกราฟิกคลาสสิกมันเป็นไง อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองนะ เอ๊ะ ก็สวยดี <laughs> ส่วนตรงนี้ก็เอามาไล่ช็อตอีกนะ ฝั่งสีน้ำตาลจะยังไงครับ โอ้โห โอเค pylon เสร็จแล้วนะครับ จากฝั่งสีน้ำตาลตรงนี้ฝั่งสีขาวส่ง probe เข้าไปก่อกวนนะฮะ ไม่ให้เขาเก็บแร่ได้นะฮะ ตรงนี้ก็ดึงลงมาเปิด gateway ใช่ไหม ใช่นะฮะ อ่า ฝั่งสีขาวในบ้านนี้ก็เก็บแร่อย่างสบายใจนะฮะ ไม่มีอะไรนะครับ อ่า แต่ว่าตรงนี้นี่ฝั่งสีน้ำตาลเอาเห็นแล้วนะฮะ ส่ง probe เข้ามาช็อตนะครับ อ่า ทำการ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำลายไปก่อนเลยนะฮะ ตรงนี้ก็เปิด gateway เพิ่มอีกหนึ่งที่นะครับผม ของฝั่งสีขาวเนี่ยฮะ ถ้าว่าตอนนี้ฝั่งสีขาวนี่คือทำ double gateway นะฮะ แล้วมาทำ double gateway แบบ proxy นะ proxy double gateway ใน base หลักของฝั่งสีน้ำตาลด้วยนะฮะ อ่า ก็มาดูนะว่าเขาจะแก้เกมยังไงนะครับ ฝั่งสีน้ำตาล เออ รู้แต่ว่า เอ้า probe ตายไปหนึ่ง เรียบร้อยครับผม แล้วยังไงครับ ตรงนี้ก็ยังช็อตกันต่อไปนะฮะ gateway เสร็จปั๊บกด Zealot มาก่อนเลยนะฮะ ตัวหนึ่งนะฮะ อ่า แล้วยังไงครับ ก็ต้องรอให้มันเสร็จนะฮะ แต่ว่าตานี้นี่ผมว่าน่าสนใจนะ เออเนี่ย เอา ยู ไอ ออกแป๊บนะฮะ เดี๋ยวทำภาพปก <laughs> อืม โอเค เรียบร้อย อ่ะ gateway ตรงนี้ก็เสร็จแล้วเช่นกันนะฮะ ก็เปิดเป็น เอ่อ Zealot นะฮะ อ่า StarCraft Remaster บางทีมัน บางทีเวลาคุณกดดูพวกสิ่งก่อสร้าง Production เนี่ย มัน มันอาจจะไม่ขึ้นให้เห็นนะว่ามันสร้างอะไรอยู่นะ มันเป็นบั๊กนะฮะ เนี่ยตรงเนี้ย มันเป็นบั๊กนะ เออ แต่ก็ตอนนี้ฝั่งสีขาวก็ออกมาแล้วนะ โดนสีน้ำตาลไล่จิ้มอยู่นะฮะ พยายามดึง unit ออกนะครับ เพื่อรักษาชีวิตไว้นะฮะ ณ จุดนี้ แล้วยังไงครับ ตรงนี้อ้อมมา มาจิ้มตัวเก็บแร่เพิ่มเติมโดนไปอีกหนึ่งนะ แตกไปอีกนะครับผม โอ้โห น่าสนใจ เอามาอีกตัวหนึ่งนะ ตอนนี้ฝั่งสีน้ำตาลรู้สึกว่าน่าจะมี Zealot อยู่แค่ตัวเดียวนะมั้งนะฮะ อ่า แล้วตอนนี้ไหนดูซิบ้านฝั่งสีขาวว่ายังไงมี pylon แล้วนะครับ probe สองตัวที่ยังไม่รู้นะครับว่าสร้างมาทำอะไรนะฮะ อ่า แต่ว่าที่แน่ๆนี่ตรงนี้เอามาตีกันอีกนะครับ แล้วยังไงครับ อือหือเอามี Zealot ตายไปหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ฝั่งสีน้ำตาลก็สร้าง gateway ขึ้นมาสร้าง Zealot อย่างที่เห็นนะครับ ก็ไม่ยอมแพ้นะฮะ อ่า จริงๆ proxy ลักษณะนี้มันก็มีแนวทางป้องกันอยู่นะ เพียงแต่ว่าคุณจะต้อง เร็วหน่อยนะฮะ เออ แค่นั้นแหละ นะครับ ตรงนี้ว่าไงฮะ วิ่งไล่กัน ไล่กันไปไล่กันมาอยู่นะ จุดนี้นะฮะ แล้วก็ อือยังไงครับ ตอนนี้ยังไม่ตาย อ่ะมีมาเติมนะฝั่งสีขาว ตอนนี้ gateway เหลืออยู่ที่เดียวแต่ก็กด Zealot มาเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ฝั่งสีขาวนี่มีการลง Assimilator อยู่นะครับ ก็คือแก๊สนั่นแหละ โอเค สร้าง gateway ในบ้าน คิดว่าต่อไปน่าจะเป็น Cyber Core นะฮะ Cybernetic Core เนี่ยผมว่ายังไงก็ต้องมานะฮะ เอาไว้ปลดล็อกอ่าตัว Dragoon นะ แต่ว่า Dragoon เนี่ยมันจะเป็น unit ที่แพ้ทาง Zealot นะ อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะ ถ้าหากว่าจะสร้างขึ้นมาเพื่อเคาน์เตอร์กองทัพฝั่งสีน้ำตาลในณจุดนี้นะฮะ อ่า ตรงนี้ว่ายังไงเอ่ย มาจิ้มเพิ่มเติมนะครับ อือหือ ตรงนี้ว่ายังไงครับ ดึงเข้าดึงออก ตรงนี้ฝั่งสีขาวนะ สีน้ำตาลว่าไง โอ้โห แต่ว่าฝั่งสีขาวนี่เจ็บหนักอยู่นะฮะตัวหนึ่ง เลือดเหลือสิบหกนะครับ เออ ตรงนี้ว่าไงครับ pylon อ่าลงเพื่อป้องกัน supply block นะครับผม ณ จุดนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็ สร้างตัวเก็บแร่ขึ้นมา อ่านั่นไงฝั่งสีขาวสร้าง Cyber Core จริงๆด้วยนะฮะ แล้ววางไว้ไหน วางไว้นี่นะฮะ โอเค แต่ตรงนี้มันมี pylon คิดว่า pylon น่าจะไม่ขวางทางหรอกเนาะ เออ เพราะว่าตัวเก็บแร่มันเก็บ มันเดินทางบริเวณนี้ โอเค เข้าใจได้ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ Zealot แตกนะฮะ อือหือ ตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีขาว ก็ยังจะกด Zealot ออกมาอีกนะครับ ผมว่าจังหวะนี้น่าจะยกเลิกไปได้แล้วนะ เออ มัน มันไม่คุ้มค่าแล้วนะฮะ ณ จุดนี้ เออ ส่วนตรงนี้นะ ฝั่งสีน้ำตาลส่ง Zealot เดินมา scout นะฮะ ก็ ไม่เจออะไรนะฮะ มา scout ตรงนี้ ตรงนี้จะมี มีแร่ให้ลง base สองหรือเปล่า ผมจำไม่ได้ น่าจะมีนะ เออ แต่ที่แน่ๆเอ้ย อะไรครับ ระเบิดตุ้ม อ๋อ pylon นะฮะ แตกไปแล้ว ตรงนี้ก็เหลือ gateway โอ้ย Zealot ฝั่งสีขาวอีกนิดเดียวนะฮะ จะออกมาได้อยู่แล้วนะครับ แต่ไม่ทันนะฮะ ก็เรียบร้อยครับผม โอ้โห แตกครับ ลักษณะนี้ unpowered โอเค กด cancel ไปด้วยฮะ ดีครับ อย่างน้อยก็เอาเงินคืนนะฮะ อ่า ตรงนี้ก็แตกแน่นอนนะครับ ไม่ต้องเดา มันยากนะฮะ ตรงนี้ อ้อ มี มีแร่อยู่ โอเค ตรงนี้ว่าไง อันนี้ฝั่งสีน้ำตาลนะฮะ อ่า Zealot ของฝั่งสีน้ำตาลนะ ตรงนี้ อันนี้ของฝั่งสีขาวนะ คือสีประจำ กองทัพของตัว Zealot นี่มันดูค่อนข้างยากนะฮะ ถ้าว่าคุณซูมออกมาประมาณเนี้ย เออ มันก็จะดูยากหน่อยนะฮะ โอเค ตรงนี้ฝั่งสีขาวนะฮะ ปั๊ม Dragoon ออกมาแล้วตัวแรกนะครับ มาเจอ Zealot หนึ่งตัวสองตัวไม่ไหวครับ Dragoon ต้องต้องต้องหนีแล้วครับจังหวะนี้ ไม่ได้นะฮะ Dragoon แพ้ทาง Zealot นะฮะ โอเค ลงมาตรงนี้เพิ่มเติมแล้วไงครับ ยังไม่มีใครขยายฐานเพิ่มนะฮะ โอเค Cyber Core มาแล้ว gateway ตรงนี้มาฝั่งสีน้ำตาลกดเอ่อ Dragoon มาบ้างนะฮะ ส่วนตรงนี้โอ้โหกองทัพ Zealot มากี่คนครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าคนนะฮะเท่าที่เห็นด้วยตา อ่าตรงนี้ฝั่งสีขาวก็ได้เลิกลง base สองนะฮะ ตอนนี้ฝั่งสีน้ำตาลบุกเข้ามาถึงข้างในนี้แล้วนะฮะ อือหือแล้วเอามาโอ้โหกะจะ snipe ไปที่ตัว Dragoon แต่ Dragoon มัน อือหือโอเคก็พอโดนไปบ้างนะฮะโอ้โหแล้วตรงนี้ Citadel of Adun อันนี้อะไร Templar Archives โอ้โหฝั่งผมฝั่งสีขาวนี้เอาเงินไปลงกับ tech ค่อนข้างเยอะอยู่นะ แต่ก็ยังดีนะที่อย่างน้อยเขาก็ป้องเออทุยเขาก็ป้องกันบ้านไว้ได้นะ โอเค แตกไปแล้วเรียบร้อย อ่า อย่างดีนะฮะยังดี นี่ถ้าหากว่าตังค์ไม่เหลือแล้วแบบ unit ต่อสู้ไม่เหลือด้วยนี่ก็ถือว่าชิบหายได้เลยนะเนี่ย เออผมเพิ่งสังเกตนะว่า Templar Archive ใน skin remaster มันมีสัญลักษณ์อันนี้ด้วยอ่ะ เออ มันเป็นเผ่าเผ่าหนึ่งของ Protoss นะ ซึ่งผมจำไม่ได้ว่าน่าจะเป็นเผ่าอากิเล่มั้ง เออ หรืออาราจำไม่ได้ <laughs> แต่ว่าถ้าเป็น skin คลาสสิกมันก็จะไม่มีอะไรนะเนี่ยก็มองไม่เห็นอยู่ดี <laughs> เหมือนเป็นรอยเปื้อนเฉยๆนะ <laughs> โอเค ช่างมันนะครับ ตอนนี้รู้แต่ว่าฝั่งสีขาวนะฮะ เคลื่อนทัพแล้วนะครับ ลงแก๊สลง pylon โอเค ตามสูตรปกติเลยนะฮะ อ่า ตรงนี้ว่าไงครับ Dragoon มาแล้วสองตัว โอ้โห ยิงจากด้านล่างด้วย แล้วยิงถึงด้วยนะฮะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ถ้า Dragoon ฝั่งสีขาวยิงถึงแล้วทำไมสีน้ำตาลยิงไม่ถึงอ่ะ เออ รู้ตัวว่าแตก อ๋อ ฝั่งสีขาวอัปเกรดระยะยิงเนาะ ผมลืมไป โอเค ส่วนฝั่งสีน้ำตาลน่าจะยังไม่ได้อัปเกรดนะฮะ อ่า Singularity Charge อ่ะ เป็นอัปเกรดจาก Cyber Core นะ แล้วตรงนี้ Robo มาแล้วนะครับ ฝั่งสีน้ำตาลกดเป็น Observer มาก่อนนะฮะ ส่วนฝั่งสีขาวตอนนี้ก็บุกไม่ได้นะครับ ถอยก่อนนะฮะ อันนี้อะไรวะเนี่ย New Gettysburg Spaceport Military Personnel Only อ๋อโห แล้วเป็นป้ายที่ทำไมทำไมต้องมาวางไว้ตรงเนี้ย อ่ะ ฝั่งสีขาวนะครับ วางแนวป้องกันแล้วนะฮะ เปิดเป็น Photon Cannon ก่อนเลยนะครับ โอ้โห จริงๆด้วยนะ อย่างที่ผมบอกเลยครับ ฝั่งสีน้ำตาลเนี่ย นี่ไง Singularity Charge นะฮะ จาก Cybernetics Core เพิ่งจะมานะฮะ เพิ่มระยะยิงของ Dragoon นะฮะ นั่นคือคำตอบที่ผมถามไปเมื่อช่วง ไม่ใช่ช่วงต้นเกม เมื่อ เมื่อช่วงที่แล้ว เมื่อช่วงก่อนหน้านี้นะ ที่ว่าทำไมฝั่งสีขาวถึงยิงได้ไกลกว่านะ เพราะว่าเขาอัปเกรดไปแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้ Templar Archives ก็กด Psionic Storm มาด้วยนะ อันนี้อะไรเอ่ย Gateway เพิ่มเติมอีกนะฮะ อืม โอเค ส่วนตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีขาวส่ง Dark Templar มา Scout โอ้โห ออก Dark Templar มาแล้วนะฮะ อย่างเดือดเลยนะครับ skin Dark Templar มันเป็นยังไง เอ้ย ไม่ใช่ skin Wireframe อ๋อ เป็นอย่างนี้นะฮะ โอเค แล้วก็เดินขึ้นมาตรงนี้ก็ไม่เจออะไรนะฮะ นี่คือเอ่อ set waypoint ไว้เผื่อทำเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ harassment หรือเปล่าฮะ เป็นไปได้อยู่นะ เอาจริงๆ แต่ว่าอย่าลืมนะว่าฝั่งสีน้ำตาลเขามี observer นะครับ เป็น detector นะ เป็น unit ที่เอาไว้ตรวจจับ unit ล่องหนอย่าง Dark Templar นะฮะ อ่า แต่นี่น่าจะ scout ดูเฉยๆนะว่าฝั่งสีน้ำตาลแอบมา proxy หรือเปล่านะ อ่า ตรงนี้ก็มีแร่ อ่า map เต็มๆมันเป็นยังไงเนี่ยขอดูซิ อ๋อ มันจะเป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชม อ่า อันนี้คือเปิดให้ดูเลยนะ อ่า โอเค ชัดเจนนะครับ เป็น map เล่นหนึ่งหนึ่งนะ ตรงนี้เราจะยิงยิงไข่ทิ้งทำไมครับเนี่ย อ่า มัน มันลักษณะมันจะเหมือนกับ เอ่อ พวกเศษหินเศษเหล็กที่อยู่ในเกม StarCraft สองอะ ที่เขาจะชอบมาวางไว้แถวๆ ramp ตรงเนี้ย เออ แต่ว่านี่เนี่ยเขาใช้เป็น zerg egg นะ เป็นไข่ zerg เพื่อ เขาเรียกว่าอะไรวะ อ่า จำกัด การเคลื่อนที่เหรอวะ ใช่ไหม ผมใช้คำถูกเปล่า ก็คือทำให้ทางมันแคบลงอะ แหละให้มันแบบโดน body block บ้างอะไรบ้างเพิ่มเติมนะประมาณนี้ แต่ตอนนี้ครับฝั่งสีขาวมี Dark Templar รออยู่ณจุดนี้อยู่นะครับ รอคำสั่งนะฮะ อ่า ในขณะที่กองทัพ Dragoon นี่ก็เคลื่อนทัพแล้วนะครับ มี High Templar มาด้วยนะฮะ เออ แต่ว่า High Templar นี่ก็มี อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ Psionic Storm แล้วนะ ก็จะมีประโยชน์ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะฮะ อืม แล้วตรงนี้ว่าไงครับ ส่งไปก่อน แต่แต่ว่าฝั่ง ฝั่งสีขาวนี่เขาจะไม่เห็นนะ ว่าเขามี Observer โอเค ผมคิดว่าน่าจะเห็นแล้วแหละ ณ จุดนี้นะ โอเค ตอนนี้ปะทะกันอย่างดุเดือดเลยนะฮะ อื้อหือ เจอ Psionic Storm เข้าไปนะครับ ลอยแล้วยังไงครับจังหวะนี้ อื้อหือ โดนปีกนะฮะ ก็ดีนะครับ โอ้ จับรวมร่างเลยนะฮะ อ่า Summon Summoning นะฮะ จริงๆน่าจะต้องใช้คำว่า Merging มากกว่านะ โอเค แล้วตอนนี้ฝั่งสีขาวบุกเข้ามาได้แล้วฮะ สีน้ำตาลแตกหมดเลยนะครับ เหลืออะไรครับเนี่ย ไม่ ไม่เหลืออะไรแล้วใช่ไหม จี จี นะ โอ้ เหลือ Reaver นะฮะ เอ่อ Reaver ห้าตัว damage หนึ่งร้อย โอเค ไม่ได้อัปเกรดเพิ่ม damage ด้วยครับ บึ้มไปไม่แตกนะฮะ ต้องใช้ Scarab สองตัว อาจจะสามสิ เออ นะฮะ ยังไง เรียบร้อยครับ แตกเรียบร้อยครับ Revive Top ไปแล้วนะฮะ โอ้โห กำลังจะบอกเลยนะว่าต้อง จี จี แล้วครับจังหวะนี้ คือยังไงก็ไม่ไหวนะฮะ เออ เรียบร้อยครับ อ่ะ อย่างที่เห็นนะครับ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของทีมเพิลซินฝั่งสีขาวนะครับผม บุกเข้ามาโดยใช้ tactic อ่า ไม่ใช่ tactic composition Dragoon High Templar นะฮะ แล้วก็มี Dark Templar ด้วย ซึ่งคิดว่าน่าจะไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่ <laughs> อ่ะ ก็ตามนี้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ